วันนี้เรามี CEO ทำแอป ไอ ที เขาไม่มีความเชื่อมั่นครับ ขายไม่ได้ครับ เรามาปรับความเชื่อมั่นเขายังไง เปิดใจลูกค้าแล้วก็เริ่มปิดการขายได้ครับ เรามาดูกันครับ คุณพิมพ์ครับ สวัสดีครับไหน
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ คุณพิมพ์ครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อพิมพ์นะคะ เป็น CEO ของแอป Simple Online ประเทศไทยค่ะ แล้วก็แอปนี้นะคะสามารถช่วยคุณแก้ปัญหาในเรื่องของธุรกิจด้านออนไลน์ค่ะ ให้คุณมีรายได้ล้านบาทต่อเดือนภายในสามไม่เกินห้าปีนะคะ
โอ้สุดยอดเลยใช่ไหมครับ ใครใช้แอปมีเงินได้ด้วยใช่ไหมครับ โอเค คุณพิมพ์ครับ วันนี้ผมอยากจะคุยกับคุณพิมพ์เรื่องว่าที่เข้ามาเรียนด้วยใช่ไหมครับ มีประสบการณ์ยังไงบ้าง มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ แล้วก็ที่ไปเรียนนี่เอาไปใช้แล้วได้ผลลัพธ์จริงหรือเปล่าครับ ไหนลองลองแชร์หน่อยครับ
ก่อนก็ต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนที่จะมาเรียนกับคุณเดฟเนี่ยพูดตรงๆเลยเนาะว่าเวลาที่เราเราเข้าไปพบลูกค้าเนี่ยเราจะขาดความเชื่อมั่นตัวเองไม่ชัดเจนเนาะแล้วก็บางทีเนี่ยเราก็จะมีมุมมองแล้วก็วิธีคิดที่เหมือนเราตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยค่ะไม่มีความเชื่อมั่นแต่ว่าพอเรามาเรียนคอร์สของคุณเดฟเนี่ยทำให้เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็มุมมองใหม่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรารู้ว่าเวลาเราไปเจอลูกค้าเนี่ยเราควรที่จะแก้ปัญหาให้เขาแล้วก็สิ่งที่เขาอยากได้จริงๆเปิดใจเขาให้ได้ตรงนั้นนะคะส่วนผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือถ้าพูดถึงตัวพิมพ์คือได้จากตัวเองเลยเนาะในเรื่องของ mindset จริงๆ mindset ในแต่ละด้านตั้งแต่ในเรื่องของการเปิดใจลูกค้าเนาะการใช้คำพูดกันบางทีบางคำพูดเนี่ยเราไม่เราไม่จำเป็นต้องใช้เดี๋ยวเราสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่เราได้จากคอร์สนี้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเรารู้ว่าเราไปเจอลูกค้าเนี่ยเราจะนำเสนออะไรให้เขาไปช่วยเหลือเขาสิ่งที่เขาแคร์ที่สุดคืออะไรในธุรกิจของเขาในตัวของเขานะคะแล้วผลลัพธ์ในเรื่องของบริษัทหรือว่าในเรื่องของแอป Simple อะไรเนี่ยเรามีโอกาสที่จะแบบนำความรู้ที่เราได้จากคอร์สนี้เนี่ยไปแบ่งปันให้กับทีมแล้วก็ไปสอนทีมแล้วก็นำไปใช้ค่ะทำให้ทีมนั้นเนี่ยเขาก็ได้มุมมองแล้วก็วิธีคิดในการที่จะไปเจอลูกค้าแล้วก็สร้างให้แอปเนี่ยเติบโตได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เห็นก็คือตัวแอปเนี่ยจากก่อนที่จะมาเรียนกับคุณเดฟนะคะก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
หกเจ็ด พันเนาะเพราะเป็นแอปที่เพิ่งเปิดมาใหม่นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงตอนนี้นะคะล่าสุดก็อยู่ที่ขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่น กับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แล้วก็มันอัตราการการเติบโตและคนที่เข้ามาใช้แอปก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วพิมพ์ก็มั่นใจว่าหลังจากเรียนคอร์สนี้เสร็จเนี่ยแล้วก็อย่างก็ต้องพูดนิดนึงนะคะว่าไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่ามันยอดเยี่ยมมากแล้วเป็นความรู้ที่เราจะต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริงๆแล้วก็เมื่อเราเข้าใจเราต้องนำไปใช้จริงๆเราถึงจะเห็นผลลัพธ์ตรงนั้นก็เลยตั้งใจพอเรียนคอร์สกับคุณเดฟเสร็จเนี่ยก็ต้องไป
อืม
หาความไปเขาเรียกว่าไปเรียนเพิ่มเติมด้วยตัวเองจากข้อมูลที่คุณได้เก็บเอาไว้ให้พวกเราอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะได้
อืม
ทำให้ตัวเองนั้นเติบโตมากขึ้นแล้วก็สามารถไปใช้กับแอปแล้วก็ทีมได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ดีมากเลยครับดีมากคุณพิมพ์ครับที่คุณบอกว่าเอ่อได้ความมั่นใจมากขึ้น mindset ดีขึ้นก่อนที่เข้ามาเรียนอ่ะถ้าหนึ่งเต็มสิบอ่ะหนึ่งเต็มสิบว่าเฮ้ยความมั่นใจเท่าไหร่ครับแล้วตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าหนึ่งถึงสิบนี่ให้ตัวเองสี่อะค่ะมันเป็นความอย่างนี้อะเราตั้งใจว่าจะไปขายแพ็กเกจเนี้ยเรารู้ว่าเราจะไปหาคนนี้อะคิดไปคิดมาตัดสินใจไม่ไปเป็นแบบนี้จริงๆเพราะเรารู้สึกโอ้กลัวเดี๋ยวเขาจะว่าให้เราเราจะดูดีไหมเขาเขาฐานะดีกว่าเราเขาเรียนสูงกว่าเราอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเราไม่รู้ว่าถ้าเขาถามมาแบบนี้เราจะตอบเขาแบบไหนเราก็จะไปหากลุ่มเป้าหมายที่เขาระดับเดียวกับเราหรือว่าต่ำกว่าเราเนี้ยค่ะแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศักยภาพของลูกค้าเขาไม่สามารถเขาเขาจะมีข้อโต้แย้งอะไรเยอะมากที่เราจะต้องไปตอบแล้วก็ตอบไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรียนกับคุณเดฟเนี่ยมุมมองวิธีคิดที่ใส่ใหม่เนี่ยเราพิมพ์ให้ตัวเองอ่ะให้ให้แปดละกันตอนนี้นะจากสี่เนี่ยให้แปด
อืม อืม <laughs> โอเค
อ่ากล้าไม่ไม่กลัวอะไรละรู้แค่ว่าอ๋อเราไปแก้ปัญหาให้เขานะเราไปให้ผลลัพธ์ทำให้เขาอยากได้ถ้าเขาอยากได้เขาก็แค่เข้ามาเขาก็แค่ทำหนึ่งสองสามแค่นั้นเนี้ยค่ะส่วนเขาเขาไม่ทำมันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เราละเพราะเราให้เราอยากให้เขาเติบโตหรือให้เขาธุรกิจเขาดีขึ้นส่วนเขาเป็นคนเลือกเนี้ยค่ะ
อืม อืม โอ้สุดยอดดีมากครับเป็น CEO เราต้องเราก็ต้องมีความมั่นใจมากใช่ไหมครับเวลาไปเสนอลูกค้าถ้าเราไม่มีความมั่นใจนี่ก็ขายไม่ออกแน่นอนเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะกลัวค่ะ
กลัวใช่ไหมแล้วคุณพิมพ์ครับผมก็สนุกนะคุยกับคุณพิมพ์ตอนนี้ดูไม่เหมือนเลยว่าไม่มีความมั่นใจความมั่นใจนี่สุดยอดเลยตอนนี้ <laughs> แล้วคุณพิมพ์ครับก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยคุณพิมพ์คิดว่ายังไงว่าเฮ้ยเสียงในหัวคืออะไรอะว่าจะเรียนจะ work ไหมจะได้ผลไหมเราเชื่อคนนี้ได้ไหมมีอะไรบ้างครับแล้วก็ไหนลองลองเล่าให้ฟังหน่อยที่ผมก็ไม่เคยถามคุณพิมพ์นะ
มีแน่นอนค่ะเสียงในหัวพิมพ์ก็คือเอ๊ะคือตอนแรกพิมพ์ไม่ได้คิดที่จะมาเรียนเนาะแต่ว่าคุณทูตเนี่ยเขาบอกว่าเออพิมพ์ไปเรียนกับคุณเดฟหน่อยสิคุณเดฟ DevSethi เอ้ยใครล่ะให้ก็มาดูโปรไฟล์ใน Facebook เนาะเฮ้ยต้องต้องขออนุญาตขอโทษจริงๆคือพิมพ์เห็นการแต่งตัวเนี่ยพิมพ์ก็กลัวแล้ว <laughs> เพราะว่าเราไม่ไม่คุ้นเคยกับอะไรอ่ะเป็นลักษณะแบบนี้
เป็นชาวซิกครับเป็นเป็นเป็นชาวซิกครับ
ชาวซิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กลัวคือคือเรารู้สึกกลัวเอ๊ะเกรงว่าจะพูดจะวางตัวยังไงเพราะเราไม่เคยไม่เคยเรียนแต่พอมามาเรียนเนี่ยมันไม่สำคัญเลยมันไม่เกี่ยวกับภาครัฐเลยอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความจริงใจแล้วก็อยากจะให้คนที่มาเรียนเนี่ยได้รับประโยชน์จริงๆอันนี้คือสิ่งที่พิมพ์ได้แต่เสียงในหัวพิมพ์คือมีเรื่องแค่นี้เรื่องเดียวเห็นแล้วกลัวแค่นั้นแต่พอได้เรียนแล้วความกลัวก็หายหมด
แล้วตอนนี้ตอนนี้กลัวไหมตอนนี้กลัวตอนนี้กลัวไหมครับ
ไม่กลัวแล้วค่ะ เพราะว่าคุณเดฟดูเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลาแล้วก็แบบไม่ว่านักเรียนจะเข้ามาคนหรือสองคนคุณเดฟก็เรียนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่มีบอกว่าอ้าววันนี้มาแค่สองคนนะไม่เรียนไม่มีถึงเวลาปุ๊บสอนเลยอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์ชอบมากแล้วก็พิมพ์ก็แบบเออชื่นชมแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็พิมพ์ก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
อืม โอ้ดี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 ครับดีครับแล้วก็คุณคุณพิมพ์คิดว่าได้ผลจริงไหมที่ที่ไปเรียนมานี่ไปฝึกมานี่ได้ผลจริงไหม
ได้ผลจริงสิคะได้ผลจากตัวเราเพราะมุมมองวิธีคิดแล้วก็ความรู้ที่ได้จากสิ่งที่เรียนถึงแม้ว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเราอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดในคลาสที่เราเรียนแต่ถ้าเราเอาไปทบทวนค่อยๆฟังทบทวนแล้วตอนที่เรียนเนี่ยเรามีคนที่เรียนกับเราหลายคนใช่ไหมคะแล้วก็เรียนผ่านเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรวอกแวกนู่นนี่แล้วก็เราคิดไม่ค่อยทันบางอย่างแต่หลังจากที่เราเอาไปทบทวนแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆฟังแล้วค่อยๆเขียนออกมาเนาะมันจะทำให้เราเข้าใจและจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็คือตอนที่เราไปแบ่งปันแล้วก็เราเอาไปใช้แล้วสิ่งที่ได้คือได้จากตัวเองก่อนเลย
อืม
มีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็เข้าใจว่าถ้าเราจะขายอะไรสักอย่างให้ใครเนี่ยเราต้องไปแก้ปัญหาให้เขาแล้วให้ผลลัพธ์เขาแล้วการพูดของเราเนี่ยสำคัญมากไม่ต้องไปพูดเยอะเนี่ยไม่ต้องไปเน้นเกินตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขาสนใจจริงๆแล้วเขาถามเราอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราเรารู้เบื้องต้นแบบนี้แล้วเราไปนำไปใช้นะคะมันต้องใช้เวลาในการที่เราเขาเรียกว่าลงมือทำทำสม่ำเสมอแล้วก็เอาความรู้นี้มาใช้ถึงจะเกิดประโยชน์กับเราจริงๆเงี้ยค่ะ
อืม อืมดีครับดีแล้วก็ที่คุณคุณพิมพ์เวลาก่อนที่จะเข้ามาเรียนว่าเฮ้ยไม่แน่ใจนู่นนี่เรากลัวเราก็เอ๊ะคนนี้เราเชื่อถือได้ไหมเขาจะสอนเก่งไหมสอนได้ไหมคือตอนนู้นแล้วตอนนี้อะความคิดเห็นเป็นยังไงครับ
ก่อนที่จะมาอย่างที่พิมบอกคือพิมก็คนเราทุกคนเนี่ยมันจะมีความรู้อยู่ในตัวเองเนาะเหมือนที่คุณได้บอกอะเราจะมีน้ำที่อยู่ในแก้วใช่ไหมคะเราเราเราก็พอมีความรู้อยู่แล้วนะจะต้องไปเรียนอีกทำไมอะใช่ไหมเออสิ่งที่เรารู้อยู่นี่มันก็ดีอยู่แล้วนะแต่มันอาจจะไม่ดีที่สุดใช่ไหมเออในเมื่อมีมีมีโอกาสเนี่ยเราก็ไปเรียนดีกว่าพอเรามาเรียนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือพอเห็นอ่าคุณเอฟก็กลัวแต่พอได้เรียนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเราทำเป็นแก้วที่ว่างเปล่าพอเราว่างเปล่าปุ๊บเนี่ยเรารับเข้ามาแล้วก็เรามาประกอบกับความรู้ที่เราพอมีอยู่บ้างเนาะแล้วก็ปรับปรับเอามาใช้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ที่เราได้มานั้นอ่ะเป็นความรู้ที่มีประโยชน์มากแล้วก็กับตัวเองคือเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้ว่าเราจะต้องพูดแบบนี้นะเราจะต้องมองถึงประโยชน์ของลูกค้าหรือว่าปัญหาของเขานะเรามักจะมองเห็นแต่ solution ของเราหรือว่าสินค้าของเราเพื่อที่จะเอาไปยัดเยียดให้เขา
อืม โอเคดีดี
เป็นแบบนั้น <chuckles>
ดีครับแล้วก็คุณ
แล้วพิมก็เชื่อมั่นในตัวคุณเดฟค่ะเชื่อมั่นว่าคุณคุณเดฟจะให้ความรู้และสร้างคนคือไม่ได้แค่ช่วยเขาสร้างธุรกิจแต่สร้างคนด้วยสร้างคนที่มาเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะพิมเชื่อมั่น
โอ้ดีครับ แล้วทำไมทำไมคุณพิมพ์จากคนที่กลัวไม่แน่ใจมามาเริ่มเชื่อมั่นได้ผมทำอะไรไปบ้างครับที่คุณคิดว่าเฮ้ยใช่เลยอ่ะเราเชื่อมั่นเห็นว่าเอ่อคุณเดฟนี่ช่วยได้มีอะไรครับที่มาเห็นว่าเอ้ยใช่เลยอ่ะใช่ที่เราต้องการเลยไหนลองแชร์หน่อยครับ
ค่ะ ครั้งแรกสุดเลยเนี่ยก็คือโปรไฟล์คุณเดฟโปรไฟล์ที่เราไปดูอะไรนะไปดูคลิปต่างๆของคุณเดฟแล้วก็ไปดูเรื่องของศักยภาพที่คุณเดฟเป็นนักขายระดับโลกใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็คาดหวังคาดหวังว่าเฮ้ยเรามีหนึ่งสองสามนะเขาจะต้องมีความรู้มากนะแล้วก็จะต้องแบบแบ่งปันให้เราอะไรอย่างเงี้ยเราต้องตั้งใจนะแล้วพอเข้ามาเรียนเนี่ยพิมพ์ก็มองเห็นว่าเอ่อความเป็นตัวตนที่ตั้งใจอ่ะที่อยากจะให้อ่ะอยากจะให้ความรู้ให้กับคนที่มาเรียนนั้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือมากกว่านั้นอีกแล้วก็เวลาคุณเดฟสอนเนี่ยคุณเดฟจะไม่มีแบบเขาเรียกว่าไม่ใส่ใจไม่ใช่ไม่มีเลยคุณคุณเดฟใส่ใจอยากจะให้ทุกคนได้เท่าๆกันแล้วมีทั้งการบ้านเนาะให้ทุกคนได้รู้จักกับบริษัทหรือไม่ก็แอปหรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือไม่ใช่ว่าสอนสอนสอนแล้วก็จบนะแต่ว่าอยากจะรู้ว่าอ๋อบริษัทคุณทำอะไรผมจะช่วยคุณยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะคุณจะใส่ใจทีละคนทีละคนไปอะค่ะนี่คือสิ่งที่เกินความคาดหวังของพิมพ์เนี่ยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับอ่ะผมก็สนุกนะเวลาสอนคุณพิมพ์แล้วก็คนอื่นด้วยเราก็สนุกไปด้วยไงมันก็เหมือนว่าแบ่งปันกันผมก็ชอบแบบนี้ไงเวลาผมถ่ายทอดวิชาแล้วคนเอาไปใช้เอาไปฝึกบางคนเขาเขาไปเรียนแล้วไม่ไปฝึกใช่ไหมครับผมก็เลยเหมือนว่าเฮ้ยสอนไปเขาใส่ใจไหมแต่คุณพิมพ์ก็เอาไปฝึกเอาไปใช้แล้วได้ผลจริงด้วยก็ถือว่าสุดยอดเก่งมากครับคุณพิมพ์
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่จะต้องเก่งขึ้นแน่นอนเหมือนที่คุณไว้บอกเราเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่ง
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆครับ ใช่ใช่เก่งทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ เพื่อเป็นแชมป์ค่ะ
เป็นแชมป์ถูกต้องครับถูกต้องเป็นแชมป์แล้วก็คุณพิมพ์ครับคือว่าคนอื่นถ้าฟังอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเราก็ดูคลิปมาแล้วเราก็มีคอร์สตั้งหลายคนมีทำคอร์สมา you know ทำไมคอร์สนี้ราคาสูงจังเขาจะมีคิดมากคุณพิมพ์อ่ะมีอะไรบอกเขาครับ
อืมคือพิมพ์คิดอย่างนี้นะว่าคอร์สสูงหรือมันเขาว่าจะแพงหรือจะถูกเนี่ยมันอยู่ที่อ่าผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่เราได้อย่างถ้าเราเข้ามาเรียนแล้วเราไม่ได้อะไรเลยมันก็แพงแต่ถ้าเราเข้ามาเรียนแล้วเราได้เนาะเราได้ความรู้ไม่ต้องเยอะหรอกแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของความรู้ที่เราเนี่ยเราสามารถไปทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมีรายได้เข้ามาเนาะเพิ่มยอดขายในธุรกิจของเราหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยพิมก็ถือว่าคอร์สนี่ถูกมากละแต่ถ้าเรามาเรียนแล้วเราไม่ได้ไปใช้อะไรเลยแล้วก็มันไม่เกิดประโยชน์กับธุรกิจของเราก็ถือว่าแพงฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยคือคุณต้องตั้งใจว่าเรามาเรียนเพื่ออะไรถ้าเราเรียนเพื่อทำให้ธุรกิจเราเติบโตพัฒนาตัวเองเนี่ยก็เข้ามาเรียนเลยค่ะมันไม่แพงแต่ถ้าเราคิดว่าลองไปเรียนหน่อยสิเป็นยังไงก็ไม่ต้องเข้ามา
<laughs>
เพราะว่าเขาก็จะไม่ได้อะไรเลย
อืม
นะเขาก็จะคิดว่าแพงแต่จริงๆเนี่ยมันไม่แพงเลยค่ะ
และ คุ้มไหมครับคุณพิมพ์ที่มาคุ้มไหม
คุ้มสิคะ คุ้มเกินคุ้มค่ะ
อืมดีดีดีวันนี้แล้วก็คุณพิมพ์ครับเราก็คุยสนุกนะครับกับคุณพิมพ์ผมอยากจะถามว่าถ้ามีใครอยากจะมาติดต่อคุณพิมพ์อะว่าเฮ้ยคุณพิมพ์อ่าเราติดต่อคุณพิมพ์ยังไงเขาจะติดต่อคุณพิมพ์ได้ฝั่งไหนครับ
ค่ะ เออติดต่อได้ได้ทาง Facebook ก็ได้เนาะทางไลน์ก็ได้เบอร์โทรก็ได้เบอร์โทรพิมพ์นะศูนย์เก้าสามสองเจ็ดแปดหกแปดแปดแปดพิมพ์นิดนะคะติดต่อได้เลยค่ะ
อืม สุดยอดเลย
TikTok ก็มีนะคะ
เออดีดีดี
TikTok นี่เขาว่าพี่พิมพ์ให้และแบ่งปัน
อ่าสุดยอดเลยเห็นไหมอันนี้อันนี้ก็สนุกเวลาเวลาผมทำเอ่อวิดีโอแบบนี้ผมก็อยากจะให้คุณพิมพ์เจริญไปด้วยตอนนี้เราเรียนปิดการขายแล้วคุณพิมพ์เขาก็จะหาคุณพิมพ์เจอใช่ไหมครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งไหมครับก่อนที่เราจะบายบายกันวันนี้อะอย่างหนึ่งครับคุณอยากจะพูดอะไรครับให้คนเวลาดูวิดีโอนี้มีแรงบันดาลใจว่าเฮ้ยการขายนี่สำคัญนะถ้าปิดได้ดีถ้าเราเข้ากับลูกค้าได้ดีเปิดใจลูกค้าก็ดีแล้วก็มีอะไรไหมครับที่เสียงในหัวที่คุณคิดว่าคนอาจจะไม่เดินหน้าอยากจะพูดอะไรอยากจะแชร์อะไรกับคนที่ฟังไหมครับคุณพิมพ์เชิญเลยครับ
ค่ะ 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 พิมพ์ก็อยากจะบอกกับคนที่จะมาเรียนกับคุณเดฟนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยมาเรียนเนี่ยแล้วขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะว่าคอร์สที่คุณเรียนเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนสามารถทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเติบโตได้แล้วก็ทำให้คุณพัฒนาชีวิตตัวเองได้ด้วยโดยเฉพาะมุมมองวิธีคิดนะคะแล้วก็รูปแบบในการที่คุณไปพบลูกค้าแล้วทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างแน่นอนค่ะขอให้คุณมั่นใจนะคะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณพิมพ์โชคดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ